คลอดแล้วนะครับหลักเกณฑ์ในการออกเอกสารสิทธิ์สปก สี่ศูนย์หนึ่ง เพื่อเป็นโฉนดนะครับ ที่ประชุมคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยได้มีมติออกมาแล้วนะครับมีหลักเกณฑ์ในการที่จะออกโฉนดเนี่ยมีทั้งหมดห้าข้อนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งนะการจัดสรรที่ดินยังคงเป็นไปตามวัตถุประสงค์เดิมนะครับก็คือเพื่อการเกษตรเท่านั้นนะครับ สองนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนมือได้นะครับระหว่างเกษตรกรด้วยกันนะครับแต่ว่าการเปลี่ยนมือ ระหว่างเกษตรกรด้วยกันเนี่ยก็ต้องนำไปใช้เพื่อการเกษตรเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนมือได้นะครับเว้นแต่ว่าเป็นการตกทอดนะครับจากทายาทนะครับเช่น พ่อยกให้ลูกนะครับหรือว่าเกิดว่าพ่อแม่นะครับเสียนะครับแล้วก็ทายาทนะครับที่ทำเกษตรกรทำเกษตรกรรมเนี่ยสามารถที่จะไปขอยื่นเรื่องนะครับขอรับเป็น เป็นผู้ใช้ประโยชน์ที่ดินสปก.ต่อจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สามนะครับจะต้องมีเงื่อนไขว่าจะต้องปลูกไม้มีค่านะครับอยู่บนที่ดินสปก.นะครับตามสัดส่วนที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยกำหนดนะครับส่วนว่าสัดส่วนจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ สี่นะครับสามารถใช้เป็นหลักประกันนะครับเพื่อขอสินเชื่อกับธนาคารนะครับไม่ว่าจะเป็นธนาคารของรัฐนะครับหรือว่าธนาคารของเอกชนนะครับซึ่งเดิมทีเนี่ย ที่ดินสปก.เนี่ยสามารถที่จะ เอาไปเข้าธนาคารนะครับเพื่อขอสินเชื่อเนี่ย <coughs> ได้เฉพาะธนาคารปฏิรูป ที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับหรือว่าธกสนั่นเองนะครับแต่หลังจากที่เปลี่ยนเป็นโฉนดแล้วเนี่ยสามารถที่จะไปยื่นกับธนาคารไหนก็ได้นะครับเพื่อเป็นหลักประกันสินเชื่อนะครับเพื่อเอามาทำ กิจการหรือประกอบกิจการทางการเกษตรนะครับทำอาชีพเกษตรนะครับโดยเฉพาะธนาคารของรัฐนะครับข้อที่ห้านะครับข้อสุดท้ายนะครับมีเงื่อนไขว่า จะต้องถือครองนะครับที่ดินสปก.เนี่ยมาก่อนวันที่จะทำโฉนดเนี่ยไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับแล้วก็การถือครองนั้นเนี่ยจะต้องใช้ประโยชน์มาต่อเนื่องนะครับไม่ใช่ว่าถือครองเฉยๆแล้วก็ออกมา มายื่นขอออกโฉนดได้นะครับต้องใช้ประโยชน์อย่างต่อเนื่องมาไม่น้อยกว่าห้าปีด้วยนะครับสำหรับเกณฑ์ในการเข้าเงื่อนไขนะครับของคนที่อยู่ในเกณฑ์ตามที่ผมกล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านรายนะครับก็มีเนื้อที่เนี่ยรวมประมาณ ยี่สิบสอง ล้านไร่นะครับจากเดิมเนี่ยที่ดินสปก.เนี่ยมีประมาณสามสิบหกล้านไร่นะครับแต่ที่ดินที่จะเข้าเกณฑ์ตามเงื่อนไขที่ผมกล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยครับที่ที่ห้า ห้าหลักเกณฑ์ที่กล่าวมาเนี่ยจะเหลือแค่ยี่สิบสองล้านไร่นะครับแล้วก็คาดว่านะครับโฉนดฉบับแรกนะครับที่สามารถแจกให้กับประชาชนได้เนี่ยจะเริ่มแจกได้ภายใน ดีเดย์เลยนะครับก็คือวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วเมื่อครบหนึ่งปีนะครับ สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อการเกษตรประจำจังหวัดนะครับ ก็จะไปดำเนินการโครงการนี้ต่อนะครับที่จะแจกโฉนดเหล่านี้นะครับให้กับพี่น้องทุกคนนะครับในจำนวนหนึ่งล้านหกแสนรายนะครับหรือยี่สิบสองล้านไร่นะครับให้แล้วเสร็จนะครับภายในระยะเวลาห้าปีนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะครับพี่น้องคนใดนะครับประชาชนท่านใดเกษตรกรท่านใดนะครับที่ ถือครองแล้วก็ เอกสารนั้นเนี่ยพ่อแม่นะครับญาติพี่น้องนะครับพ่อแม่นะครับ พ่อแม่เสียไปแล้วนะครับหรือว่า ยัง ไม่ได้เสียนะครับแต่ว่าต้องการที่จะให้เอกสารที่จะออกใหม่เนี่ยเป็นชื่อของลูกนะครับก็ไปเปลี่ยนนะครับไปเปลี่ยนที่สำนักงานสปก.จังหวัดนะครับไปเปลี่ยนสิทธิ์ให้ให้ให้ลูกนะครับเป็นผู้ทำประโยชน์แทนนะครับสำหรับใครที่พ่อแม่นะครับเสียไปแล้วนะครับก็ไปยื่นเรื่องนะครับเพื่อดำเนินการโอนสิ่งมรดกเหล่านั้นนะครับมรดกที่ถือเอกสารกรรมสิทธิ์ตรงนั้นตกทอดไปที่ลูกนะครับเพื่อทำการเกษตรต่อนะครับแล้วก็หลายคนเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ากรณีพ่อเสียแม่เสียนะครับแล้วก็ได้มาแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยก็ขอให้รีบไปดำเนินการนะครับก่อนที่จะเริ่มมีการออกโฉนดนะครับเพื่อที่จะเวลาไปออกโฉนดเนี่ยจะได้เป็นชื่อของของผู้รับทายาทหรือผู้รับมรดกตรงนั้นไปเลยนะครับ สำหรับใครที่กังวลนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะเลยนะครับบอกว่าเอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันก็มีหลักเกณฑ์ย่อยๆนะครับว่าจะถือครองได้เนี่ยไม่เกินห้าสิบไร่นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกษตรกรจริงๆเนี่ยครับเพื่อที่จะทำ การเกษตรนะครับก็ส่วนใหญ่ก็มีไม่ถึงห้าสิบไร่หรอกครับสำหรับคนที่มีเกินห้าสิบไร่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนที่ท่านพูดที่คอมเมนต์กันมาครับก็คงเป็นของนายทุนนะครับส่วนหลายคนที่ถามกันมาว่าซื้อต่อเข้ามานะครับแล้วจะทำยังไงนะครับอันนี้ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าชื่อที่เขียน อยู่ที่เอกสารสิทธิ์สปก.นะครับกับคนที่จะออกโฉนดเนี่ยกับกับเอกสารที่จะต้องไปออกไปยื่นเนี่ยจะต้องเป็นคนเดียวกันเพราะฉะนั้นเวลาท่านซื้อมาเนี่ยท่านไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลยเพราะกฎหมายมันแก้ไม่ได้ซื้อขายกันไม่ได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็ไม่สามารถที่จะออกโฉนดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าให้ดีก็อยู่เฉยๆนะครับไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรนะครับเพราะว่ามันแก้ไขไม่ได้นะครับแล้วก็ ถ้าไปคุยกับคนเดิมนะครับ ที่เราซื้อมานะครับแล้วเขาสามารถที่จะ ดำเนินการให้เราได้นะครับก็ก็ให้คนเดิมดำเนินการไปนะครับแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีการ สามารถโอนได้นะครับสามารถขายได้โอนได้นะครับก็ก็ค่อยให้เขาโอนให้เราอีกทีนึงอันนี้นะครับแต่ว่าก็ยากนะครับบางทีซื้อมาสองต่อสามต่อสี่ต่อนะครับกว่าจะมาถึงเราเนี่ยคนที่ขายให้มือแรกมือสองเนี่ยไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะครับแล้วเราถือมาเพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็ถ้าทำอะไรไม่ได้ครับท่านก็ใช้ประโยชน์ต่อไปนะครับแต่ว่าไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้นะครับอันนี้ก็ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับ